ไอเด็กมันท้าเว้ยบอกว่า คุณไอเนี่ยไม่กล้าเล่นหรอกเกมอะไรนะ Among to Sleep ใครดูครึ่งจอผมบอกเลยว่า ไม่เซียนอ่ะ ต้องดูเต็มนะ กด control เพื่อก้ม shift sprint spacebar เพื่อยืนขึ้นแล้วก็ปีนได้กดซ้ายแหลก สำรวจ เมาส์หมุนไปรอบๆ WSD คือเดินเข้าใจ
Mommy just has to make sure that the cake is perfect.
ขอเวลาไม่นานหมามีจะเตรียมเค้กแสน perfect ให้
บาเบบี้บาบูต้องการเค้ก ใช่แล้วเค้กสำหรับเบบี้บาบูน
Let's see. <laughs> Oh, look at you.
โหหน้าแม่งน่ากลัวว่ะ
You're so adorable in your tiny footed pajamas.
ดูหนูสิ นั่นน่ารัก เท้าเล็กๆของหนูนั้น
ก็บาบูจูเนียร์ไง
มีชิมมิกเสียแรกจิต
Happy birthday, sweetie.
สุขสันต์วันเกิดนะเบบี้บาบูน
Wow, 2 years today.
2 ปีแล้วนะในวันนี้ มึงตักออกมาได้ยังไงวะ
Oops.
นะ
I think I know a little someone who's ready for some cake.
ฉันคิดว่า มัน
Chugga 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 choo choo.
ใคร อยากได้เค้ก ชูชาชูเลยไม่ไปฮันน่า เบบี้บาบูนไม่ต้องการเค้ก
Here it comes through the tunnel.
นั่นเสียงกบเหรอ
Choo choo.
อันนี้มาอีกแล้วเอาลอดเข้าปะ
I'll be right back.
I'll be back. ภูมิใจนำเสนอ Among the Sleep ให้เสียงภาษาไทยโดยอับชื้น พ่อแม่ฮะแม่จะพาหนูไปไหนหรอ หนูโอ้โหนี่ห้องหนูเหรอแม่
Here we are.
ใหญ่กว่า ห้องน้ำ บ้านกูอีก
Now let's see what's inside. Maybe it's a new toy.
เรามาดู กันว่าข้างในมีอะไร ของบางทีมันอาจจะเป็น
<laughs>
ของเล่นแม่นะไม่ใช่ของเล่นใหม่นะ ฮ่าสกิปปี้ดับปี้จูเนียร์หนูชอบสกิปปี้ดับปี้จูเนียร์มากเลยแม่
เบบี้บาบูนรุ่นที่สี่ชอบลูกบอลเพราะว่าลูกบอลเหมือน เบบี้บาบูจูเนียร์
เล่นของเล่น spacebar to ปีน อุ้ยเสียงน้อง ฮิฮ่า โอ้ตุย อุ้ยเสียงน้องแบบน่ารักมาก ใช่เลยเนี่ยที่ผมตามหา เอาไว้ก่อนไว้ก่อน แล้วก็ ชุด อย่าบอกนะ โอ้ไม่นะโอ้ไม่เพื่อความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์บาบูจูเนียร์ ใช่ละเพื่อความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์เราต้องรู้เรื่องนี้ให้ได้ ใช่แล้วใช่แล้วนี่แหละคือสิ่งที่เราต้องการสื่อใช่เลยเบบี้บาบูนบินไป ใช่เลยใช่ใช่ do it เบบี้บาบูน ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ อ้าว พังซะแล้ว Skipping Dumping Junior บาบูลเบบี้บาบูลรุ่นที่4มาหาแล้ว
อีละไน
นั่นดิเขาเลย Skipping Dummy Junior อีอะไร เหลือแต่ Elephant เนี่ย Skipping Dumping Junior นายมาทำอะไรที่นี่
Hey, you found me.
เฮ้ยเธอเจอฉันหยุดก่อนหยุดก่อนเสียงมึงดังมาก
Nice to meet you.
ฉันชื่อเท็ดดี้ยินดี
Hey,
ที่รู้จักนะ
what's your name?
ว่าแต่มึงชื่ออะไร
เบบี้บาบูจูเนียร์รุ่นที่สี่
Not much of a talker yet, eh?
มันยังเร็วไปที่จะ พูดอย่างนั้นเหรอเนี่ยใช่แล้ว
เบบี้บาบูจูเนียร์รุ่นที่สี่ยังไม่อยากพูด
Let's play a game.
เปิดเก๊ะ นี่อะไรอ่ะ ดูให้ดิ Skipping Dummy Junior รุ่นที่4พระเจ้าช่วยพระเจ้าช่วย นายที่เขาเลยโอ้โห นายอยากจะรู้อย่างนั้นเหรอ Skipping Dummy Junior ฉันบอกอะไรให้นะนี่คือความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ฉันบอกอะไรให้ฉันจะแสดงให้นายดูเลยนี่คือความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์นายเห็นนี่นายต้องตกใจฉันบอกให้ นายต้องชอบสิ่งนี้ Skipping Dummy Junior จับตาดูให้ดีนี่คือ มองหน้ากูดิเอ๊ะ Skipping Dummy Junior นายมองหน้าฉันสิ Why ไม่มองแหละเอาละ นายไม่มองฉันก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้มองรถไฟที่อยู่ตรงนั้นเพราะว่านี่คือความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ของโลกมนุษย์ นายเป็นหมีนายก็อยู่โลกของหมี
Round and round and round.
เร็วหมุนวนหมุนหมุนติ้วหมุนติ้วจับตาดูให้ดี Skipping Dummy Junior
Hey, pick me up and carry me on your back. I want to show you something.
ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ Skipping Dummy Junior ฉันคุยกับนายโดยที่ เอ๊ะทำไมมันอยู่แล้ววะฉันคุยกับนายโดยที่ฉันไม่จำเป็นที่จะต้อง เดินแต่ฉันก็เคลื่อนที่พร้อมกับคุยกับนายได้เป็นไงมึงอย่าบอกนะว่ากูจะไปนาเนีย นี่กูเปิดไปกูเจอนาเนียเลยปะเนี่ย ฮัลโหล
It has to be darker. Shut the doors completely.
นี่น่าจะมืดแล้วนะ แต่เราต้องทำให้มันมืดกว่านี้ไปครับปิดประตู
Good. This will do nicely.
เยี่ยมเฮ้ย นี่มันเยี่ยมไปเลยนั่น มัน
I hope there are no monsters in here.
ฉันบอกว่าข้างในนั้นมันจะไม่มี ผีเอ้ย
If you ever feel scared in a dark place like this,
ไม่มี monster นะ ถ้าเกิด รู้สึกกลัวในความมืดขึ้นมา
you can hug me
สามารถ กอดฉันได้นะ
tightly. You might feel a little bit safer.
มันจะทำให้ รู้สึกว่าปลอดภัยขึ้นนิดหน่อยนิดหน่อยเหรอกูอยากได้ความแบบ so much safer safety กด F เพื่อเปิดไฟฉาย เอา คือกูไม่คิดว่ามันจะเปิดไฟฉายอย่างเงี้ยนะแต่เอาเถอะ ไป ไป ขอโทษนะแต่ว่า Skipping Dumping Junior ฉันคาดหวังกับนายไว้สูงมากเลยแต่นายสว่างได้แค่นี้ยังไงนะวะ อึมครึม โคตรอึมครึม
We're supposed to be here. We must be careful.
ฉันว่าเราไม่ ควรมาที่นี่มึงเพิ่งรู้เหรอรู้นานละ
I don't like this.
ควรที่จะระวังตัวเอาไว้ เอ๊ซูซี่ ซูเอาไม่ใช่ซูซี่นี่ญาติห่างๆญาติห่างๆ โหนี่ตู้เสื้อผ้ามึงลึกขนาดนี้เหรอ นี่กูต้องเดินตามใช่ไหม อ่ะฮะ นี่ตู้เสื้อผ้าจริงเหรอเนี่ยกูกำลังจะไปนาเนียจริงปะ
Did you hear that?
อ่าไม่ออก ได้ยินนั่นไหม ได้ยินอะไรวะ ผมได้ยินแต่เสียงไม้ช็อตยุงของซูซี่
I
ฉันคิดว่าไม่มีอะไรเข้ามา250911
Something's coming.
250911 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 250911
<laughs> There you are.
มาอยู่นี่นี่เอง
What are you doing in the closet?
มาทำอะไรในตู้เสื้อผ้าล่ะ
Oh, are you playing with your new friend?
โอ้ เล่นกับเพื่อนใหม่อย่างนั้นเห รอใช่ครับแม่ Skipping Jumping Junior โอ้แล้วมีแสงด้วย
Hello, Mr. Bear. Nice to meet you.
โคตรเท่
How are you today?
มิสเตอร์แบร์อะไรเขาคือ Skipping Jumping Junior
<laughs> You've
ผมได้ตื่นขึ้น ไดอารี่ที่รัก ผมในตอน2 ขวบได้ตื่นขึ้นมายามดึกตอนประมาณตี 3และ ได้รู้ว่า หมีของผมนั้น ถูกลมกันโชกกระชากลากถูดึง ลอยขึ้น และ Skipping Jumping Junior ก็ลากไปที่ประตูอย่างกับที่เป็นหนังฆาตกร ตัวผม Baby King Junior โอ้ยไม่ใช่ Baby Baboon King Baby King Baboon Baby King Baboon Junior รุ่นที่ 4อ๋อประตูเปิดด้วย นายกำลังจะบอกว่านายกำลังต้อนรับฉันให้ไปสินะ ไม่ขอนอนต่อกูจะนอนตรงเนี้ยกูจะนอนให้ถึงเช้าเลยกูจะไม่ออกไป ไม่ ฉันบอกว่าไม่ไงแล้วจะไม่ออกไปจากที่นี่ เอ๊ะปิดประตู ปิด ปล่อย Skipping Dummy Junior เอาไว้ตรงนั้น แล้วฉันก็จะกลับไปนอนโอ้โหจานเจิน อุ้ยกุ้งหอยปูปลาแตกกระจายเดี๋ยวนี้อะไรเนี่ย ฮะนาดิโคเรดิสกะ เก็บอะไรขึ้นมาวะ เอาอีกแล้ว เกิดมาด้วยความสูงแค่เข่ามันไม่ดีอย่างนี้นี่เอง เนี่ยนายนะ นานิโคเรเดสกา โอ้โหเด็ก2 ขวบมาลากเก้าอี้ใหญ่ขนาดนี้ได้เลยเหรอวะ เชเคมึงไม่ใช่เด็ก2 ขวบธรรมดาแล้วอะ เอ้ยมาเว้ย กอดหมีไว้ให้อุ่นใจ มันไม่สว่างเท่าไหร่แต่ก็อุ่นใจใช่ไหม โอ้โหสไลเดอร์โอ้โห
Are you all right?
นายโอเคดีใช่เอ้ยอย่าเบียด อย่า
Whoa.
โอ้
What is this place?
ที่นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันไม่รู้นะว่าภาษาบ้านนายเรียกอะไรแต่ภาษาบ้านฉันเขาเรียกที่นี่ว่าอเวจี อาฮะนี่กูลงอเวจีจริงๆอะไรกันเนี่ยเวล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  เวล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  เวล ฮะ แฟนตาซี fantastic แฟนตาซี ว้าว ขาดีกว่าไป เอาจะแข่งเหรอมาดิ แข่งเหรอแข่งเหรอเร็วกว่าเร็วกว่าเร็วกว่าบอกเลยมึงคิดว่าถ้าเกิดมึงจะตาม speed ของ เบบี้คิงไม่ใช่ดิมึงจะตาม speed ของเบบี้บาบูจูเนียร์รุ่นที่4ได้ผิดแล้วไอ้พวกเกณฑ์นี้อะไรไม่ทันหรอกบอกให้มึงดูวิชาคานี้ซะก่อนใช้จากการลงที่เข่า จากการลงที่เข่ากับอุ้งมือบอกให้ที่จะแข่งกับเบบี้บาบูจูเนียร์รุ่นที่4แกพลาดแล้วได้บอกให้นี่กูชนะโอเค ฉันชนะ เบบี้บาบูจูเนียร์รุ่นที่4นั่นเอง และฉันก็พูดชื่อเสียงให้ท่านแม่ท่านแม่จะต้อง proud proud in me proud สุดๆไม่ใช่พราวธรรมดาพราวเวอร์แพรวพราวมะพร้าวสามลูกไม่ได้จะบอกนะแต่ว่าเบบี้บาบูเนี่ยเบบี้บาบูนะ2 ขวบเนี่ยเขายังปีนป่ายไม่เคยได้แต่เบบี้บาบูเริ่มที่จะปีนป่ายตั้งแต่ออกมาจากท้องแม่วันแรกนะฮะ จริงไหม เออ จริงครับคุณไอจริงเห็นไหม ขนาดนี้มีคนเห็นด้วยกับผมเนี่ยเหมือนเสียงเธอจะ อะไรอยู่หลังตู้เนี่ยนี่อะไรวะเนี่ย มีเด็กคนหนึ่งมีผมและ ไม่น่าใช่ผมเพราะว่าผมไม่มีผมเว้ยงงไหม อันนี้คือเด็กที่มีผม ผมว่าไม่น่าใช่ผมเพราะว่าผมไม่มีผมงงไหมฟังแล้วงงปะ ว้าว นายก็เป็นพ่อมดได้นะ เบบี้บาบูจูเนียร์รุ่นที่ 4ใช้อะไรไปฮอกวอตส์อย่างนั้นเหรอเนี่ย ใช่ละ ใช้อะไรไปฮอกวอตส์ละ เจอวิงการเดียมเลวิโอซ่าแน่เกิด จะเกิดอาการวิงวิงเลยบอกให้เธอจะรักกันจริงหรือเปล่าเปล่าว้าวว้าวโอ้โห อะไรวะเนี่ยโยดใหญ่เลย เอ้าไม่ถึงอีก ไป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  หน้าต่างมีปะ บ่อน้ำนี่แล้วนั่นก็คือสิ่งที่เราเห็นใช่ไหมโอ้ ก็ดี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  อันนี้คือเหมือนจะเป็น ชิ้น อันนี้ผมว่าน่าจะเป็นตัว เป็นช้างครับช้างตัวเล็กเนี่ยมันมีนี่ใช่ไหมนี่หูอันนี้ก็งวงใช่ไหมสีอันนี้หางหาสี่ข้างอันนี้ใครก็ไม่รู้เนี่ยอันนี้น่าจะเป็นคนที่อยู่ข้างนอกป่ะส่วนนี้ก็คือ ดูทรงแล้วน่าจะเป็นผู้ชายนะครับเพราะผมสั้นนะฮะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นแมงกุจินะครับผมก็คือเอาช้างตัวเล็กกับแมงกุจิมาแลกกันนะฮะสองคนนี้โอ้โหตีความระดับแกตแพดว่ะ ระดับประเทศจริง หมุนวนพลวน อะไรวะนะหมุนวนพลวนใช่ไหม จัดมา วัดแม่งหนักเหลือเกินแต่ละบาทปล่อยให้เล่นกล้าม เอาเวไปแดกไหมพี่ซื้อให้น้อง โอ้โห เดี๋ยว อ้อมตันนี่ น้ำไหลไปได้ไงวะ ตันไม่ใช่เหรอ ฮาเล โตโตโกโตโก โหลโปฟา มาถึงเวลาที่ฉันจะต้องหนีเขาแล้วสินะ นายนะตามความเร็วฉัน อยู่ไหนวะแม่เหรอวะ นายจะตามความเร็วเกดินไม่ทันหรอกนะไม่ใช่เกดินอย่างนายจะตามความเร็วของฉันไม่ทันหรอกนะ ที่เดิมเลย ไม่ใช่ ผมรู้สึกว่ามันมีที่ซ่อนเยอะไปอ่ะเยอะแปลกๆ คือผมไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม ว่าแบบมันเยอะแปลกๆไม่เห็นมีอะไรเลย แค่จับก็ต้องรีบมาแล้ว เนี่ยนาทีทองเลยมาแล้ว ไม่มานี่จับไม่ได้แล้วเนี่ยไล่ไม่ทันเลยอะ ตามความเร็วผมทันหรือเปล่าอ๋อเนี่ยเจอละ เขาโผล่มาแล้วแบบผมไม่เห็นจะเจอเขาอีกเลยว่ะบั๊กปะเนี่ยเกมบั๊กปะเนี่ย ว่าเกมบั๊กแล้ว เฮ้ยอย่าบอกนะว่าข้างหลัง ข้างหลังเดี๋ยวด้วย ขอโทษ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 แต่ความเร็วของแกมันไล่ตามฉันไม่ทันหรอกนะไอ้พวกเกดิน ฉันเร็วกว่าพวกแกเยอะขอหลังหน่อย สุดท้ายเกนินก็ยังเป็นแค่เกนินแกต้องไปสอบนะหรือมาเทียบชั้นกับฉันได้ กระจอกชะมัด ที่ทางตรงนี้มันจะไม่มีอะไรเลยได้ยังไงวะ เดี๋ยวเวลาเป็นเกนิน ว่าละ เดี๋ยว เดี๋ยวเวลาเป็นเกนิน ไอเกนินพวกนั้นไล่ฉันไม่ทันหรอก เฮ้ยอย่าบอกนะว่าโดนดึงขาอ้าว กลัวอะไรกันเนี่ยฉันโดนจับอีเท็ดดี้ไม่ปล่อยฉันไม่งั้นหนีแขนขาดแน่นอน นั่นไง เท็ดดี้คู โอ้ยปวดข้อมือโอ้ผมสู้ผมเก่งข้อมือมานานมากจนแบบผมปวดข้อมือ ฮะโอ้
Not now, hun.
ไม่ใช่ตอนนี้
คุณแม่บาบูจะไปไหนบาบูน้อยรุ่นที่สี่ต้องการคุยกับคุณแม่ว่านี่มันเกิดอะไรขึ้น
I said.
ฮะได้ด้วยเหรอ What มันก็เหมือนมีนายอยู่ข้างๆฉันตลอดแหละไม่เป็นไรหรอก You got the faith in me กับพื้น You got the faith in me แค่เดินไป ที่โขดหินไปกับฉันไปตรงนั้นจะเป็นเหมือนดังฝันเฮ้ยอันนี้ตู้เสื้อผ้านี่ ไอ้หนูก้มลงและถอดโอ้ กลับมาที่เดิมแล้วครับผม เดี๋ยวนี้กลับมาบ้านแล้วเหรอ แม่นี่อะไรนะโอก้าซัง ไม่เป็นไรนะโอก้าซัง หนูจะเอา อันนี้ไปฟ้องพ่อเอง ไม่ต้องห่วงนะโอก้าซังโอต้าโกซังจะต้องรู้เรื่องนี้ พ่อฮะ แม่กินเหล้าไม่ยอมทำหาเลยเลยแม่ ออกมาแล้ว ก็คือ แม่เอาแต่ดุเราเอาแต่ว่าเราใช่ไหมทีเนี้ยอันนี้น่าจะเป็นพ่อเรา พ่อเราน่าจะมารับเราถ้างั้นนะ
Hi, little one.
ว่าไงเจ้าตัวน้อย
Come here.
มานี่สิน่าจะพ่อเราถ้างั้นนะงั้นพ่อเราก็น่าจะรับเราไปอยู่ แทนแม่
You like your gift?
ชอบของขวัญไหมเกิดอะไรขึ้นกับแขนของเขาอะแต่ไม่เป็นไรพวกเราจะซ่อมมันด้วยกันนะวิพ่อเป็นคนอบอุ่นมากเลยอะ คือกล่องของขวัญเนี่ยพ่อให้เว้ยสรุปแล้วอะพ่อเป็นคนให้ ไม่ใช่แม่นะ อ้าว